เศรษฐกิจมั่นคง คนมีการศึกษา พัฒนาการท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมดี สร้างเมืองน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ตำบลบางไทรจัดตั้งเป็นตำบลเมื่อปีพุทธศักราช 2441 โดยขึ้นอยู่กับอำเภอตลาดใหญ่ ภายหลังเมื่อถูกยุบเป็นอำเภอตะกั่วป่า การปกครองของตำบลบางไทรจึงขึ้นอยู่กับอำเภอตะกั่วป่า ตำบลบางไทรมีทั้งหมด 7 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งโตนด้วนเหนือ หมู่ที่ 2 บ้านทุ่งโตนด้วนใต้ หมู่ที่ 3 บ้านบางไทร หมู่ที่ 4 บ้านบางจวน หมู่ที่ 5 บ้านดอกแดง หมู่ที่ 6 บ้านในปิ และหมู่ที่ 7 บ้านทุ่งกก ทั้ง 7 หมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลบางไทร โดยนายกฤตยา ผลิโกมล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางไทร เป็นผู้บริหารท้องถิ่น และนายวุฒิคงเมือง กำนันตำบลบางไทร ตำบลบางไทรได้ดำเนินโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางไทร โดยได้นำเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า มาจากโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ และขยายผลการดำเนินงานทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สู่วัดและโรงเรียนในตำบลบางไทร องค์การบริหารส่วนตำบลบางไทรได้มีกิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่ เป็นการจัดการขยะโดยชุมชนเพื่อชุมชน นอกจากนี้ประชาชนในตำบลบางไทรได้มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อลดภาระของท้องถิ่นในการจัดการขยะ ตำบลบางไทรมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า โดยการบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน และมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในตำบลบางไทรเกิดการรวมกลุ่ม อาทิเช่น กลุ่มดินปลูก กลุ่มมังคุด และกลุ่มอาชีพของสตรีในตำบล เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ และมีการต่อยอดด้วยการนำสินค้ามาขึ้นทะเบียนโอท็อปเพื่อเป็นการพัฒนาสินค้าและเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด ตำบลบางไทรได้มีการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุนให้กับประชาชนในตำบล ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เงินทุนกขคจ และกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง หมู่บ้านในตำบลบางไทรได้เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัย และมีการทำงานร่วมกับสถานีตำรวจภูธรตลาดใหญ่ ในการป้องกันยาเสพติด ประชาชนตำบลบางไทรมีการรวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งกลุ่มกู้ภัยตำบลบางไทร โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคีภาคเอกชนในตำบลบางไทร ไม่ว่าจะเป็นปั๊มปตท.ตำบลบางไทร และสนามกอล์ฟคีรีนารา ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ตำบลบางไทรเป็นตำบลที่มีภาคีการทำงานทุกภาคส่วน ให้การยอมรับและบูรณาความร่วมมือในการทำงานขับเคลื่อนตำบลบางไทรสู่ตำบลเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
พังงาผาสุข
ในหัวใจที่พอเพียง อยู่เคียงสร้างสรรค์ร่วมกันมา สุขแสนมั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืนดังภูผา
พังงาผาสุข